พี่สาวก็ซื้อเมี่ยงคำมาให้กินเขารู้ว่าพี่เป็นคนชอบกินเมี่ยงคำก็อร่อยดีวันนั้นก็บอกว่าอร่อยมากเลยเมี่ยงคำอร่อยเขาบอกเดี๋ยวที่หน้าซื้อมาให้กินอีกเราก็รอปรากฏว่าไม่มาร้านปิดก็ด้วยความโมโห ตัวเองอยากกินก็เลยเปิด YouTube เล่นๆแต่สุดท้ายเราก็ ทำ จนได้สูตรเมี่ยงคำสูตรโบราณ ผมวิชัย พลอยสีสวยครับหรือพี่แก่ พี่เป็นพนักงานบริษัทมาก่อนออกมาเพื่อมาดูแลพ่อกับแม่ดูแลลูกเมียคอยรับส่งแม่ป่วยอย่างเงี้ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องอยู่บ้านทีนี้ระหว่างอยู่บ้านเราก็ต้องคิดว่ามันน่าจะมีอะไรทำบ้างอะไร พี่สาวก็ซื้อเมี่ยงคำมาให้กินเขารู้ว่าพี่เป็นคนชอบกินเมี่ยงคำก็อร่อยดีวันนั้นก็บอกว่าอร่อยมากเลยเมี่ยงคำอร่อยเขาบอกเดี๋ยวที่หน้าซื้อมาให้กินอีกเราก็รอปรากฏว่าไม่มาร้านปิดพี่สาวก็บอกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าซื้อให้แน่นอนรออีกไม่มา <laughs> ก็ด้วยความโมโห ตัวเองอยากกินก็เลยเปิด YouTube เล่นๆว่าไอ้เมี่ยงคำเนี่ย มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง เราก็ลองผิดลองถูกของเรามา จนทำได้มีความรู้สึกว่ามันโอเคก็ให้พวกพี่น้อง กินเขาก็บอกอร่อยนะบางคนก็ติเค็มนิดหวานไม่หน่อยอะไรก็แล้วแต่ปากคน แต่สุดท้ายเราก็ ทำ จนได้สูตรเราเอามะพร้าวมาจากร้านเสร็จแล้วเราก็มาต้องทำเลยนะจะเก็บข้ามวันไม่ได้เพราะมะพร้าวมันจะบูดพอมาเสร็จแล้วก็อบใส่เครื่องที่เห็นเมื่อกี้ก็มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำปลา แล้วก็ กะปิพี่กับอย่างกะปิพี่ก็ใช้ของคองโคนเข้ามา เพราะว่ามันจะหอม แล้วก็จะมีขิง ข่า ตะไคร้หอมแดง มะพร้าวคั่วถั่วคั่ว กุ้งแห้ง เราจะผสมกันหมดเลยผัดให้หอมเราไปปั่น แล้วก็ไปเทใส่น้ำเชื่อม เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มจะเหนียวดูจากสีที่จากประสบการณ์ของเราอะเวลาเรายกทัพพีเราจะรู้เลยว่า ใช้ได้แล้ว ความหนืดของน้ำตาลมันจะติดขึ้นมา ติดกับทัพพีที่เราทำเป็นน้ำที่เต็มไปด้วยเครื่อง เพราะว่า ของคนอื่นทั่วไปอ่ะที่พี่ไปทานสมัยก่อนนะมันจะเป็นน้ำปลาน้ำตาลคือเป็นน้ำเฉยๆอ่ะเป็นน้ำเหนียวๆน้ำเหมือนคล้ายกับน้ำเชื่อมแล้วก็หยอดใส่กับ เครื่องเคียงที่เขาให้เรามา แต่มีความรู้สึกว่าตอนเด็กๆเราก็ชอบกินอย่างเงี้ยนะเพราะเราไม่เป็นไง แต่นี้พอเรามาเริ่มทำเองเราไปดูสูตรเก่าสูตรโบราณอะไรเงี้ยคนเก่าแก่จริงๆเขาบอกว่ามันต้องมีอย่างนี้อย่างนี้คือเราก็ไปถามอาจารย์เรานะท่านเองท่านก็ชอบทานแล้วท่านเองก็บอกว่าวิชัยมันต้องมีเครื่องใส่ลงไปนะมันต้องผัดให้หอมนะ ถ้าเราไม่ผัดมันก็เหมือนกับเราไปต้ม มันจะไม่มีกลิ่นอะไรประมาณนี้เราก็จำสูตรแล้วก็พอเราใส่เครื่องมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกมันกลมกล่อม มันไม่เหมือนชาวบ้านจริงๆ แต่เครื่องอ่ะยอมรับว่า เท่าที่เห็นในภาพก็คือเต็มกระทะ ก็เลย จำสูตรนี้ไว้ สุดท้ายแล้วเราก็ มาเป็นอาชีพได้ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ชีวิตของเรามันก็ ดีกว่าอยู่เฉยๆ ถ้าเราอยู่เฉยๆมันเหมือนกับ มันหมดพลังไปเรื่อยๆ แต่พอเราได้ทำตรงนี้มีความสุข เพลิดเพลินแถมได้ตังค์ด้วย อันนี้สำคัญ <laughs> ตื่นเช้ามาก็ส่ง คุณภรรยาไปโรงเรียนกับหลาน เราบอกไอ้ถ้าเราอยู่อย่างนี้แฟนจะไม่เลี้ยงเราไม่ใช่จริงๆเราอยากไปทำนะแต่แฟนไม่ให้เราไป เป็นพ่อบ้านเราเป็นผู้ชายต้องเป็นผู้นำไม่ใช่ให้เมียเป็นผู้นำก็ได้เราเป็นผู้ตาม แต่เป็นผู้ตามอย่าง ที่ผู้นำต้องฟัง <laughs> หลังจากนั้นเราก็มา ดูแลบ้าน มีผ้าก็รีด ไม่มีผ้าเราก็ ทำงานบ้านไปเรื่อยๆร้องเพลงชอบร้องเพลงมาก ได้ <laughs> ความสุขของพี่คือครอบครัว อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขทำหมดถ้า ตอบใจจริงคือไม่ชอบแต่ทำได้ แต่ทำแล้ว ต้องทำให้มันมีความสุข